สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะนี่ก็
สวัสดีจ้า
เตรียมพร้อมที่จะไป
สวัสดีจ้า
เออนอนสบายอืดลืดเลยจ้ะดู เต็มปีเลย มาจ้ะนี่ก็เตรียมพร้อมเสร็จสับแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางที่จะไป ทำโรงทานกันเลยจ้ะนี่อันนี้มะม่วงอะไรที่ซอยนั่นก็ใส่ถุงเสร็จสับนะจ๊ะ
แล้วยกอันนี้ไปก่อน
นู่นก็เป็นขนมนะจ๊ะที่ว่าจะเอาไปใส่รถ อ่าเดี๋ยว ให้น้องนิ้ง อยู่ไปใส่รถจ้ะนี่ นี่เป็นขนมนะจ๊ะสั่งมาจะเอาไปทำโรงทาน เป็นขนมอะไรข้าวตังเอ้ยไม่ใช่
ไอ้ธัญพืชเคลือบช็อกโกแลต
อ๋อเป็นขนมธัญพืชนะจ๊ะ อ่าใส่ท้ายรถพี่โยไปเลยนะจ๊ะนะ จะให้น้องนิ้งเดินไปเอามาอีกจ้ะ
เอามะม่วง
เอามะม่วงอีกจ้ะ ได้จ้ะ ใส่ท้ายรถไปเลยจะเอาไปลงก็วัดนะจ๊ะแล้วก็ยังเหลือพริกเกลือเหลือแก้วที่จะไปใส่นะ
เอาแก้วเอาของมาไว้เถอะ เอาไปเอาแก้วเร็วแก้วไปใส่ท้ายรถ
เออน้องมาเวลมาช่วยขนดู วันนี้แต่งตัวสวยจังเลย โอ้เออวางเลยลูก นั่นแหละ
น้ำพริกเกลือ
เดี๋ยวเป็นพริกเกลือนะจ๊ะ
เอาหนูมาติดเองพวกอยากติดยังไง
อ่าก็เสร็จสับหมดแล้วจ้ะ เรียบร้อยเดี๋ยวไปวัดกันนะจ๊ะ นะจ๊ะนี่พี่โยก็มาถึงวัดเลยนะจ๊ะบรรยากาศภายในวัดนะจ๊ะนี่ นี่พี่โยก็มาเตรียม ไอ สถานที่ที่จะแจกของโรงทานแล้วนะจ๊ะนี่ ตอนนี้คนก็หลายอยู่ด้วยจ้ะนี่ จ้ะ โรงทานก็เยอะนะจ๊ะนี่ จะเดี๋ยวน้องแนนกับน้องนี้ก็เตรียมตัว ใส่เอาผลไม้ใส่แก้วใส่อะไรก่อนนะจ๊ะเนี่ย ใส่เลย เดี๋ยวจะใส่แก้วแล้วก็ให้ นั่นมา ตักเอาพริกเกลือใส่เองเลยนะจ๊ะให้คนที่มารับมะม่วงนะจ๊ะ โรงทานก็มีหลายอยู่จ้ะนู้น บรรยากาศก็จะคึกคืนเสียงดังหน่อยนะจ๊ะ เอฟ ซี ก็มารวมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวพี่โยนะจ๊ะ นะจ๊ะนี่ก็ ข้าก็เริ่มมาเยอะแยะแล้วจ้ะนี่
ขอบคุณครับพี่โย
จ้า เดี๋ยวให้น้องก็ ไอ้น้อง แจกไปนะจ๊ะนี่พี่โยจะคอยถ่ายให้นะจ๊ะ
ป่าไปทาง ต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์นะครับจึงจะได้กล่าวคำถวายนะครับ ถ้าที่ท่านต้องการถวายตอนนี้นะครับ ที่การโกงและปู่ย่าตายายทุกท่านทุกคนนะครับ
พริกเกลือก็ให้ คนที่มาเอาโรงทานนี่ตักเอาเองเลยนะจ๊ะ คนก็เริ่มทยอยมาเลยจ้ะ แล้วก็จะมีพวกวงดนตรีมีอะไรมาเล่นด้วยนะจ๊ะในงานนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูเมลี โอ้นี่เพื่อนมามา <laughs> เองเลยนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะ เมลี่ไม่ได้มาแจกด้วยนะจ๊ะเพอเมลี่ไปกำลังไปเต้น หน้าเวทีอยู่นะจ๊ะนี่ แต่ก็ยังมีขนมเหลืออยู่จ้ะเดี๋ยวรอให้เมลี่มาแจกขนมอะไรเอ้า เมลี่ก็มาแล้วจ้ะนี่โอ้
จ้า
เออมาสวยแม่วอนได้ด้วยจ้ะนี่
แจกมะม่วง แล้วนี่ไงนี่ขอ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 เออ
<laughs>
เป็นเด็กหน่อยจังหวัดเลย สวยไปหมดไหม ว่าไปรับเถอะ ใช่ใช่สวยใจสุดสวยใจสุด
ทานนะจ๊ะก็ คนมารุมมาตุ่มนะจ๊ะนี่ ไปเดี๋ยวพี่โยพาเดินไปดูของจุดอื่นได้นะจ๊ะนี่ ของหวานก็มีนะจ๊ะนี่ โรงทานผลไม้มีแตงโมก็มีนะจ๊ะนี่เต็มเลย อันนี้อะไรเนาะนี่ทำอะไรเนาะนี่ ราดนานะจ๊ะนี่เพื่อนมาไปอยู่ตรงนี้เอง <laughs> อ๋อนี่เจ้าของราดนาเองเลยจ้ะนี่ อ๋อ <laughs> จ้ามาด้วยจ้ะใครบางก็มาชิมด้วยจ้ะนี่ราดนา อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวไก่ทอดนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมด้วยจ้ะทางนี้ ด้านนี้ก็จะจะเป็นน้ำแข็งใสนะจ๊ะนี่ ทานกับหลายนะจ๊ะ นี่ก็เป็นในศาลาบารมพิธีนะจ๊ะนู้มีสงน้ำพระมีอะไรนะจ๊ะ จ้ะพี่โยกลับมา ไอ้บอนที่พี่โยทำโรงทานนะจ๊ะนี่
นางคุณเรียกกระโด
โอ้น้องแก้มสวัสดีอันนี้ยังไม่สวัสดีเลยเด้นี่
ยับไหลเรียกกระโดเดือดยาร้องเรียกกระโดกองเรียกกระโด
สวัสดีตอนไหน
ก็นักเก็ตกระลืงนายวิจัยตรงกระโด
จ้ะ
บอจออานนท์เก็ตกระลืง ก็ลอง
ลีก็มาช่วยแจกมะม่วงอยู่นี่เลยเด้อจ้ะนี่
แม่ทองกับกระโถอยู่แสวงตังเพชรย่าน้อยตังเพชร
เดลี่ก็มีความสุขสนุกสนานกันจ้ะนี่ ได้มาทำโรงทาน
สำหรับพี่น้องที่นำพระป่ามานะครับตอนนี้เราจะเริ่มแห่นะครับมาตรงนี้เลยนะครับ เราจะได้แห่ป่าร่วมกันนะครับ
จากพี่โยถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมทำบุญลงทานอะไรก็ในหมู่บ้านในชุมชนแบบนี้เลยนะจ๊ะเรื่อยๆ
หลังจากนั้น ท่านที่เอาพระป่ามาอะไรเชิญนะครับสองคนถือละกองสองกอง
อย่างที่ว่า เอฟ ซีได้เห็นบ่อยๆจะว่าพี่โยได้มาทำโรงทาน
นะครับลองไป รอบอุโบสถสามรอบเนาะแล้วก็มาถวายพระคุณเจ้านะครับอะไรเชิญนะครับกองใครกองใครนะครับก็
ร่วมกับญาติพี่น้องในหมู่บ้านกันนะจ๊ะ พอให้มีบุญมีงานอะไรมาบอกพี่โยก็จะมากันนะจ๊ะนี่
ช่วยกันนะครับเดินด้านหน้านะครับตาม ตามคุณช่วยคุณพ่อไปนู้นนะครับไปที่อุโบสถนะครับตามมาเลยนะครับ
เสียงก็อาจจะดังอือไปหน่อยจะแต่ว่าเป็นธรรมดาของงานวัดนะจ๊ะ
เพื่อความพร้อมนะครับ
ใครใจแห่พระป่ามาที่ไรก็มาประชาสัมพันธ์นะครับนำกองผ้าป่าของท่านไปเลยนะครับ
ตากไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวให้
นำกองผ้าป่าของท่านออกไปเลยนะครับเดี๋ยวจะได้มาถวาย พระคุณเจ้านะครับแล้วก็พระคุณเจ้าก็นั่งรอนะครับ
คนก็มาเรื่อยๆเอ่อเมลี่น้องเนยก็ตักไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
นางวาสนาสาวไทยแย้มอุทิศให้นะครับคุณทวีปานจันแดงแย้มนะครับ นางทองหอนสังวานลำอุทิศให้พ่อใหญ่เชื่อมอ่านกระโต้ แม่ใหญ่เพียงจันทวีสุขนายสราวุธสังวานลำนะครับ
ประเทศเอาไปพร้อมว่ะ
บรรยากาศนะจ๊ะนี่ ให้ลูกค้าตักพริกเองเลยจะอยากได้มากได้น้อย เมลี่ก็กำลังเป็นนางแบบถ่ายรูปอยู่นะจ๊ะนี่ เออ แล้วก็จะมีขนมอะไรมาด้วยจ้ะ นี่มีขนมอันนี้นะจ๊ะนี่ นะจ๊ะนี่ก็ ดูแมลี่แจกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ บรรยากาศโดยทั่วไปก็นี่แหละจ้ะ นะจ๊ะแล้วก็แจกโรงทานไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เอฟซีคนไหนก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่โยด้วยนะจ๊ะนี่ทุกคนเลยจ้ะนี่ มาจ้าแล้วนี่ต่อไปก็เป็นขนมนะจ๊ะนี่ จ้ะนี่ก็เป็นขนมนะจ๊ะนี่ แจกไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่คนเดินมาเรื่อยๆก็แจกกันไปจ้ะนี่ วันนี้ก็มีความสุขสนุกสนานไปด้วยจ้ะนี่
ตอนนี้นะครับกองพระป่านะครับก็กำลังแห่
จ้านี่จะแจกไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่
ห้องพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะ เข้ามาในศาลาวัดบ้านเกิดจะได้ เป็นโลทิศจะได้มาถวายพระป่าตรงนั้นต่อไปนะครับ ยายรักกองน้ำพลันนะครับโอทิศแม่พ่อเงิน แม่จอยกองน้ำพลัน
ก็แจกไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่
แม่กระโต้นะครับสองร้อยนะครับอาจจะเป็นจำนวนสองร้อยบาทนะครับ ก็ขอให้คุณยายตายายนะครับมารับเอาบุญเอากุศล นะครับที่ยายรักของนางเทวดาอุทิศในครั้งนี้ ถ้าท่านมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
อาจจะเรียกกันมานะจ๊ะนี่
ถ้าท่านมีความสุขก็ขอให้ท่านมีความสุขยิ่งขึ้นไป ตามความปรารถนาของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อุทิศให้นะครับ
แจกไปยื่นให้คนละถุงละถุงไปเลยนะจ๊ะนี่ จะได้ได้ครบทุกคนกันนะจ๊ะถ้าวางไว้ก็เดี๋ยวจะแบบว่าคนหนึ่งหยิบไปสองถุงสามถุงนะจ๊ะก็เลยใส่กล่องแล้วก็หยิบให้คนละถุงอ่ะ ถ้าหยิบให้ก็จะได้ได้ครบๆกันไปนะจ๊ะนี่
ครับตอนนี้ผมมอแมนนะครับก็กำลังให้ความสนุกสนานกับพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ได้ยังลูกหนูจะเอาอะไรลูก เอาเลยลูกเอาเลยหนูจะใส่น้ำพริกไหมเอาเลยลูก
การสร้างบุญสร้างกุศลนั้นบุญกุศลก็สร้างโดยตามธรรม จงไม่นำหนีเราเอาไปเสียเพราะหลักเกณฑ์บุญนี้ไม่มีเบี้ยไม่สูญเสียเหมือนทรัพย์ทรัพย์อนันต์นะครับใครทำใครได้นะครับเนาะนะครับ
ขนมไปไหมลูกขนมอร่อยนะนี่ไม่ได้กินจะเสียใจนะ มาเร็ว
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย วัดจะสวยเพราะมีอาบ้านจะสวยเพราะมีวัดตัดนิสัย กับบ้านกับวัดกัดกันช่วยก็อวยใจ ถ้ากัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง วัดบ้านเราใจเล่าใครจะสร้าง
อืม
วัดจะรักเพราะเราหนึ่งเป็นตัวหนี
มะม่วงก็ขายดีหมดเลยนะจ๊ะนี่เหลือแต่ขนมนะจ๊ะนี่
บ้านกับวัดร่วมกันสร้างความสามัคคี
ใช่ ขนมก็เหลือไม่กี่ถุงนะจ๊ะนี่
วัดก็จะดีบ้านก็จะงามคู่เรานะครับ วันนี้ ก็เป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมทำบุญ ในวันสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีสุขภาพจิตที่แจ่มใส
ไปจ้ะ นี่จะเป็นการมาร่วมทำบุญในวัดหมู่บ้านของพี่โยจะมาทำโรงทาน
นะครับ การงานการเงินนะครับที่ท่าน
ร่วมกันนะจ๊ะนี่
ปรารถนานะครับก็ขอให้สมความปรารถนา
เอาล่ะจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
เอาบุญด้วยกันนะจ๊ะเด้อ